อดัมฟาร์มกวางสวัสดีค่ะ สี่โมงแลงวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม หกเจ็ดค่ะพี่น้อง พยายอ่นแล้วเขามาเอาเครื่องตัดหญ้าจ้าก็เลยได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ มีข่าวดีจะแจ้งให้ทราบด้วย พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายผู้ใดบ่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะจ้า นี่จ้าเอ แผนกต้อนรับมาเหมือนเดิม น้องออดอินนะคะ คนนี้นะคะ ออนอินคลอดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เป็นบักเถิกจ้า น้องอรุณรุ่งนะคะ เพราะว่าเกิดตอนเช้าของวันที่ สิบสาม ตุลาคมฮอดมือนี้ก็ได้สิบห้ามือแล้วจ้า
เดี๋ยวเขามาเลย
น้องตัวเล็ก เด็กชายอรุณ ขาเง่าบ่พี่น้อง ขาเง่าอาดหลาด มาถ่ายตอนค่ำก็ได้บรรยากาศของค่ำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนมากเฮ็ดคลิปมิตรถ่ายตอนเช้า เนี่ยจ้ะ
มากินกล้วย
มามามา ลุงอ้นสวัสดีครับ
ดีครับผม
อ่า รูปสวยๆเลย
มาเร็วมาเร็ว กินกล้วยมากินกล้วยเร็ว
กินกล้วยลูกกินกล้วย
ท้องท้องหนึ่งสองสามท้องสี่แล้วอันนี้ก็ท้องเบิดแล้ว
ท้องเบิดค่ะพี่น้องค่ะ
อินดี้จัด
อินดี้ครับ อินดี้นะสำหรับท่านที่ถามถึงเขากวางนะคะ คู่ที่แล้วขายไปแล้ว คู่นี้งามเหมือนเดิมจ้า หล่อเหมือนเดิมนะคะ
นี่นะครับเรียกไปได้ดวงก็อีเชื่องแบบนี้แหละครับนี่เขาก็ให้กล้วยให้
นี่ค่ะ เขาหล่นไปได้ห้าหกเดือนแล้วนะคะ
อาหารได้แบบนี้แหละครับ
นี่ค่ะ
โดนไปมันก็อีเชื่องเองครับ
ยาวใหม่ได้ห้าเดือนกว่านะคะ
นี่แหละครับ อีเชื่องเองครับ
นี่ค่ะ
นี่ครับ
นี่ค่ะ วิธีทำให้เชื่องไม่ยากนะคะ
กล้วยดิบก็กินครับกินได้ กินง่ายครับ
เอฟ ซี ที่ถามมาขอบคุณนะคะ ภาคกลางภาคเหนือภาค เอฟ ซี ทุกภาคนะคะ ทั้งในประเทศต่างประเทศ
ไม่แย่งมาเลยบ่ได้นี่พี่
ทั้งท่านที่ฟังอีสานออกแล้วก็ไม่ออกนะคะ
ถ่ายรวมๆมาสิถ่ายรวมๆให้มันเป็นจังซี่นี่ให้มันเห็นภาพรวมนี่ไหม
ทายจังได
ให้มันเห็นสัตว์ทุกอย่างนี่จะเห็นเห็นแต่สองโตสามโต
<laughs> มาน้อยอย่ามุดเข้ามาได้ลูก มุดเข้ามาแล้วออกไม่ได้
วิธีเลี้ยงมันก็จะขี้แล้วนี่ครับ
วิธีเลี้ยงบ่ยากค่ะ กล้วยนี่กินได้ทั้ง
ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปครับ
กล้วยดิบแล้วก็กล้วยสุก
ยัดเข้าไปเลยครับนี่ยัดเข้าไปเลยครับนะครับ
แล้วก็ คือกล้วยทั้งต้นนะคะกินได้ทุกส่วนนะคะ
ไปแล้วครับ
ใบไผ่ก็กิน มายราบ ยิ่งชอบนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ จะแนะนำก็คือ อย่าลืม อาหารข้นนะคะอาหารเม็ดของวัวท้องนะคะเราให้กิน เดี๋ยวนี้เพิ่มเป็นวันละสองกิโลนะคะกับจำนวนกวาง สิบตัวนะคะตอนนี้สิบตัวแล้ว เอพิวครับ น้องเอพิวยังอยู่นะคะใครจะจองก็ว่ามาเลย น้องเอพิวเอพิวเจ็ดเดือนแล้ว
ใหญ่เลยเด้อน่ะเจ็ดเดือนใหญ่เลยเด้อน่ะ
นะคะพ่อพันธุ์หนุ่มหล่อในอนาคตของเรานะคะใครสนใจโทรมาได้นะคะศูนย์ เก้า หก สาม เก้า ห้า หก ห้า ห้า หนึ่งนะคะอดัมฟาร์มกวางพิกัดอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ อยู่อำเภอกุฉินารายณ์นี่มีสาม ฟาร์มกวางอยู่สามแห่งค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ นี่ เขาถามว่าทำไมถึงเป็นรูซ่าทำไมไม่เลี้ยงกวางดาวนะคะรูซ่าจะทนต่อ
เอิ้นขวานอย่าเข้ามา
ทนต่อสภาพอากาศของ ภูมิอากาศของประเทศไทยเรา มากกว่าพันธุ์อื่นๆนะคะพี่น้องค่ะ
เอิ้นขวัญไหมมาไปแล้ว
เอิ้นขวัญมาด้วยค่ะน้องเอิ้นขวัญ คันให้อยู่บ้านนางิกนาง้อจ้ะน้องเอิ้นขวัญคันใดมาน้ำดีใจตีหางวสัน เนี่ยค่ะทองอะไรได้จ้ะ สำหรับท่านที่ต้องการเป็นคู่นะคะหญิงหนึ่งชายหนึ่งก็ต้องรอหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องนี่เพิ่งได้ น้องเอพิวนี่นะคะถ้าใครอยากได้ตัวผู้ก็คือเอพิว น้องเอพิว แล้วก็น้อง อรุณรุ่ง <laughs> จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ครับ จ๊ะเอ๋ครับอรุณ เด็กชายอรุณ อ๋ออ่างน้ำหนาไว้ก่อนพี่น้องค่ะ <laughs> ท่านใดยังไม่กดติดตามฝากด้วยนะคะฝากกดติดตามช่องให้ด้วยค่ะ กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ คลิปล่าสุดทำไปเมื่อวันที่ ปล่อยไปเมื่อวันที่สิบเก้านะคะแต่ว่าถ่ายวันที่สิบ ถ่ายวันที่สิบนะคะ นี่ค่ะน้องอรุณเด็กชายอรุณนะคะ ออกวันที่สิบสามตุลาค่ะพี่น้องตอนเช้าพญาอ่นมานั่นก็ยัง เบ่งออกมาสดๆเลยค่ะ ลูกของ ลูกของคุณแม่ เขาเรียกว่าอะไร คุณแม่ออนอินนะคะน้องอรุณสิบห้าวันแล้วนะ มีอีกอย่างหนึ่งที่ เพิ่มมาคือ พญาอ่นแล้ว <laughs> แล้วเห็ดคอกแพะเป็นคอกกวางแล้วได้จ้าทะลุหากันได้นะคะ นี่ค่ะ ไปเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ จ้าเอจ้าเอ ว่าไงปูเป้ปูเป้ก็ท้องอีกแล้วนะคะปูเป้เป็นแม่แม่ของเอพิวนะคะ ไม่ต้องกลัวเลือดชิดนะคะของเราไม่ชิดแน่นอนเพราะว่าเราปล่อยลูกออกทุกปีนะคะ ไม่มีทางชิดนี่ค่ะคอกพาเขามาเบิงคอก นี่ค่ะแต่เก่าเป็นคอกแพะนะคะ นี่ ทำใหม่เป็นให้กวางอยู่นะคะ เออ ว่าไงลูกพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เออ เป็นอะไรหื อยากกินหญ้าอีกเหรอ <laughs> นี่ท้องอีกแล้วนะคะแม่น้องเอพิว หัวปีท้ายปีค่ะพี่น้องขา หัวปีท้ายปี เด็กชายอรุณมาให้ยายจับหน่อย จับได้ไหม จับบ่ได้หรอกค่ะพี่น้องดังทาซีแลนแล้วขนาด เด็กชายอรุณ อยากใหญ่เยอะเหมือนเดิมค่ะพี่น้องค่ะเฮาบ่ได้มาพอเยอ่อนแล้วก็บ่ได้มาเฮ็ดเด้อค่ะเราก็ เฮ็ดแต่แนวสำคัญสำคัญเนาะค่ะ งานยุ่มยิ้มจังซี่ก็ต้องเป็น อีแม่มาลือออก บ่ได้มาโดน อิ้วน้ำก็แห้งเบิดแล้วนะ ปูเป้เป็นหยังคือห่าวแท้ปูเป้ ปูเป้แล้วคือห่าวแท้ค่ะพี่น้องค่ะ ปูเป้ พี่หล่าคือห่าวแท้ลูก เออเป็นจังใดบอกแม่แน่ คือห่าวแท้ ต้องขอบคุณนะคะท่านที่ ติดตามและรับชมคลิปของเรานะคะ ใครมีอย่างก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะพี่น้องค่ะพูดคุยกันได้จ้า <laughs> พูดคุยกันได้ แต่อย่าด่ากันนะคะ <laughs> มีคลิปหนึ่งด่าพ่อใหญ่อ้นแบบน้อยเสียหายเลย แต่ว่ามันเป็นคลิปเก่าแต่โดนมาแล้วจ้าพระเจ้ามาแอบเม่นแนวใดแล้วบัดนี้พอเดียวอ้นพอเดียวอ้นเราไปคลิกเห็นเนาะค่ะพี่น้อง ด่าเราไปทัวร์ค่ะนี่ตนเรา เราก็เป็นคนเว่าโผงผางเนาะค่ะในบางบางคลิปแล้วก็ เว่าโผงผางพอเดียวอ้นก็ได้ ก็ไปหายเล่าค่ะพี่น้อง ตะลิโตน เออเด้อเด้อเด้อปูเป้เป็นหยังคือห่าวแท้ลูกแลนดงดง พี่น้องเพิ่นโทรมาจากทางกรุงเทพนะจ้า โทรมาจากกทม เพิ่นก็ว่าจะทำ ล้อมคอกไว้หนึ่งไร่นะคะ สบายเลยจ้าหนึ่งไร่อู้ยเลี้ยงได้เป็นร้อยตัวเลยนะคะหนึ่งไร่นะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนอดัมฟาร์มนะคะ พื้นที่หนึ่งไร่นี่ สามารถแบ่งล็อกเลี้ยงได้ทั้ง กวางดาวกวางรูซ่า อะไรก็ได้นะที่ชอบนะคะ ดีกว่าฝากเงินธนาคารจ้า ฝากธนาคารดอกเบี้ยน้อยนะคะเราอันนี้นี่ดอกเบี้ยดีมากออกมาก็ รองรับเบื้องต้นแล้วนะคะตัวละหมื่นนะคะ ออกมาก็มีที่รองรับแล้วที่รับซื้อนะคะ ที่รับซื้อ หมาน้อยหายค่ะพี่น้องค่ะ มา <laughs> อินดี้ครับ ออนอินออนอินจ๋าให้นมลูกดีไหมเรานะฮะ ออกซ่าก็มูค่ะแต่ว่า พวกที่ออกต้นปีนั้นท้องอีกแล้วค่ะพี่น้อง อีกเดือนสองเดือนก็น่าจะได้อีกแล้วจ้า ฝากติดตามแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ว่างๆก็แวะมาชมแล้วก็มา ชี้เอาเลยนะชอบตัวไหนก็มาชี้เอาได้เลยจ้า อำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ทางถึงแม้ทางเข้าจะลำบากแต่ว่าเราก็ยินดีต้อนรับนะคะ <laughs> เอพิวครับเอพิวชายหนุ่มของเรานะฮะ เจ็ดเดือนแล้วคนนี้ เอพิวครับหล่อจุงเลย ค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็จะขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ พยาอ่อนแล้วห้องหามาหน่อย พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอได้รับความขอบคุณและสวัสดีจ้า